สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาสาระ rov นิดนึงนะคะ ก็คือวันนี้นะคะจะมาพูดถึงการคำนวณเงินในเกม rov นะคะ ซึ่งก็คือเกม rov เนี้ยทุกคนก็รู้อยู่นะคะว่ามันจะมีแบบขั้นต่ำเอ้ย ขั้นสูงสุดสองอาทิตย์นะคะ แบบหนึ่งของหนึ่งอาทิตย์นะ โดยเงินของเรานะคะก็จะเป็นอาทิตย์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่า อาทิตย์ละ สามพันห้าร้อย แล้วถ้าเราใช้ฮีโร่ใส่ skin นะคะ เราก็จะได้เพิ่มอีก สามร้อยห้าสิบ ต่อสัปดาห์นะคะ หลายคนนะคะว่า skin อะ หลายคนก็น่าจะเพิ่งรู้นะคะว่า skin มันก็แบบช่วยเพิ่มโบนัสเหรียญให้เรานะคะ แบบ skin อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ ถ้าเราเล่นไปมันก็จะเพิ่มโบนัสเหรียญให้เรานะคะ โดยที่ สามพันห้าร้อย ต่ออาทิตย์นะคะ แล้วเรามาทำการบวกกันดีกว่านะคะว่าถ้าเราเล่นครบอาทิตย์ สามสิบ ครั้งนะคะ เราจะได้ไปกี่บาทนะคะ เดี๋ยวเราตัดเข้าเครื่องคิดเลขกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะ มาแล้วนะคะ เครื่องคิดเลขของเรา โดยอาทิตย์เหรียญหนึ่งอาทิตย์นะคะ สามพันห้าร้อย บาทไม่รวม skin นะคะ เสร็จแล้วก็กดบวกมานะคะ ตรงนี้ก็ถ้าเล่นครบหนึ่งเกมก็หนึ่งร้อย อ่า บวกหนึ่งร้อย แล้วก็บวกเกมที่สองอีก ร้อยยี่สิบ แล้วก็บวกเกมที่สี่อีก ร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกเกมที่สิบสองอีก สองร้อยสี่สิบ อ่า แล้วก็บวกเกมที่สามอีก หกร้อย นะคะ ก็จะได้ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยสิบ บาทนะคะ แล้วก็บวกอีกถ้าเราใส่ skin ก็ สามร้อยห้าสิบ ก็ห้าพันหกสิบ นะคะ เป็นจำนวนเงินคร่าวๆนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ถ้าเราเล่นแบบเล่นเต็มที่เลยอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีโบนัสที่เป็นแบบ อันนี้คือเรารวมโบนัสที่เล่นเกมแรกแล้วก็ได้หนึ่งร้อยอะไรแล้วนะคะ ประมาณ ห้าพันหกสิบ นะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะซื้อฮีโร่ อ่ะ สมมติว่าขอดูราคาฮีโร่แป๊บนึงนะคะ สมมติว่าเราจะซื้อฮีโร่ราคาประมาณ อ่ะ ซื้อฮีโร่ราคาประมาณ สองหมื่น สองหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะคะ นี่มา สอง สามแปดแปด หาร ห้าศูนย์หกศูนย์ เท่ากับ เราต้องใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆเลยนะคะ ที่จะเก็บตังค์ซื้อฮีโร่ตัวนี้ได้นะ นี่มา หลายคนก็สงสัยนะคะว่าสามารถเอาอะไรวัดนะคะ ก็คือมันหารกันแล้วใช่ไหม หนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์เมื่อกี้ก็ สี่จุดเจ็ด ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ก็อยู่ที่เราเล่น ถ้าสมมติว่าตัวฮีโร่ตัวสองแปดแปดแปด อ่ะ สองแปด อ่ะ หารมา ห้าศูนย์หกศูนย์ จะใช้ จะใช้เวลาประมาณ อ่า ประมาณเกือบหกสัปดาห์นะคะ ถึงจะซื้อฮีโร่ได้ แล้วถ้าฮีโร่ราคาถูกที่สุดล่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาตัวไหนนะคะ ฮีโร่ที่ราคาถูก อ่า ตัวไหนเนี่ยทุกคน เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะคะ นี่มาฮีโร่ราคาถูกที่สุดนะคะ ก็นี่ หนึ่งสามแปดแปด อ่ะ หาร ห้าศูนย์หกศูนย์ เท่ากับประมาณสามสัปดาห์นะคะ ในการซื้อประมาณสองสามสัปดาห์นะคะ ในการเก็บเงินซื้อ แล้วก็ไม่รวมรูนไม่รวมอะไรด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เงินให้มันเพิ่มเร็วๆก็มีคลิปสอนนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์คลิปไว้ให้ดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาฟังเราพูดอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะมีสาระหรือว่าไม่มีก็แล้วแต่ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ